สวัสดีค่ะ พี่ต้นไม้ก็จะ พูดเรื่อง พลังงานเหมือนเดิมนะคะ พลังงานในตัวเรา และอยู่รอบตัวเรา ทุกอย่างก็คือพลังงาน ไม่ว่าจะเป็น หิน เป็นปากกา เป็นโต๊ะ เป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต มันเป็นพลังงานหมด อันนี้พี่ต้นไม้มาเล่า สู่ฟังนะคะ ถ้าเรา ให้ค่ากับ พลังงานใด มากๆ พลังงานนั้นจะเพิ่มพูนขึ้น จากจุดเล็กๆ มันจะเพิ่มใหญ่ขึ้น เพิ่มใหญ่ขึ้น ยกตัวอย่าง ถ้าเรา โมโหอย่างเนี้ย ตอนเราโมโหเนี่ย เราสังเกตดูไหม หน้าเรานะ จะเหมือนนางยักษ์เลย ถ้าใครมา เขาเรียกอะไร สะกิดต่อมเรานะ แบบ จะปี๊ดเลยนะ แล้วก็หน้าอันนี้ก็จะร้อนหน้าก็จะแดง พลังนั้นมันก็จะก่อให้เรา เกิดหัวใจเต้น ตุบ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  โกรธแล้วเราก็จะ ตอบกลับออกไป ด่ากลับออกไปเหมือนพี่ต้นไม้เมื่อก่อน มีคนมา พิมพ์ให้พี่ต้นไม้ว่าร้องเพลงผิดคีย์นู่นนี่นั้น พี่ต้นไม้ก็ ด่าปี๊ดเลยนะ พี่ต้นไม้เป็นคนแบบนั้นจริงๆ เมื่อก่อนพี่ต้นไม้เป็นคนอารมณ์ร้อนขี้โมโห ใครว่าไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะ พูดความจริงก็ได้ว่าเราร้องเพลงไม่เพราะ แต่เราไม่ยอมรับอ่ะ เพราะว่า เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำ เรามั่นใจในสิ่งที่เราร้องเพลง ถ้าคุณว่าเราร้องเพลงไม่เพราะ คุณหยุดฟังทำไม เมื่อก่อนเป็นแบบนี้เลยนะ ด่าเลยนะ <laughs> แต่ตอนนี้นะ พี่ต้นไม้ไม่ด่านะ เพราะว่าพี่ต้นไม้เข้าใจแล้ว ว่าคนที่ชอบมา ว่าคนอื่นน่ะ เขาขาดความรัก ใครๆก็ไม่รัก เขาขาดความสุข เขาเลยใช้พลังงานไม่ดี พลังงานต่ำ พลังงานลบๆ เข้ามารบกวนคนอื่น เขาอยากได้ความสนใจไง แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีนะ โอเค พลังงานที่ สำคัญ แต่จริงๆแล้วทุกพลังงานสำคัญหมด แต่ พลังงานที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือพี่ต้นไม้คิดว่านะ อันนี้ความ เชื่อส่วนตัวเนาะ พลังงานความรัก ทำไมมันยิ่งใหญ่มาก พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้ ฟังนะ พลังงานความรักของ คนเป็นแม่ เราตั้งท้องมาเนี่ยลูกอยู่ในท้องเราเนี่ย9 เดือน เราทนุถนอมนะ รักมากนะคนเป็นแม่นี่แบบ รักมากเลยนะคนเป็นพ่อก็รักลูกมากเหมือนกันแต่ว่าพลังงานของผู้หญิงอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ มันผูกพันมันผูกพันมันรัก เป็นต้นกำเนิด ผู้หญิงนี่จะเป็น ต้นกำเนิด ของการเกิดลูกนะลูกจะอยู่ในท้องผู้ชายก็คงจะท้องไม่ได้หรอกแต่ ทั้งหมดทั้งมวล ต้องมีเพศหญิงกับเพศชายถึงจะมีลูกได้ ต้องมีพลังแห่งความรัก ทั้งสองคนร่วมสร้างกันแล้วก็ มี ลูกน้อยขึ้นมาในท้อง ก็จะเป็น ความรักเห็นไหมความรักของคุณแม่เนี่ย มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน มันยิ่งใหญ่จนแบบว่า อธิบายไม่ได้ว่าเรารักลูกของเราขนาดไหนมันอธิบายไม่ได้คนที่เป็นแม่เนี่ยเชื่อเถอะ ถามว่ารักลูกขนาดไหนเนี่ย รักทั้งหัวใจเลย ให้หมดทั้งหัวใจ และพี่ต้นไม้จะพูดถึงเรื่องของความรักระหว่าง ตอนเป็นชู้สาวหรือเป็นเด็กกำลังจะเจริญเติบโตเนี่ย14 15 16เนี่ยรักแรกเนี่ย อันนี้ก็รุนแรงเหมือนกันนะคือแบบมันจะทำให้มีความสุขแล้วก็มันก็ เห็น เด็กกำลังจะเป็นสาวไหม15 16ฮอร์โมนมันจะเริ่มเปลี่ยนก็เหมือน ดอกไม้หรือต้นไม้กำลังจะโต มันจะสวยงามแล้วมันก็จะมี พลังเยอะ พลังเยอะแล้วก็พลังแห่งความรักนี่มันจะ ยิ่งใหญ่นะมันคือจะกว้างมันจะกีดขวางไม่ได้เลยนะถ้ารักกันเนี่ยอยู่ที่ไหน มันก็ไปหากันถึงตัวไม่หากันจิตใจก็ไปหากัน สื่อจิตวิญญาณก็หากันอยู่นั่นแหละ มันจะควบคู่กันไปเราเคยสังเกตไหม เวลาเราคิดถึงคนที่เรารักเนี่ย ทำไมเขาก็ส่งข้อความมาหรือบางทีก็ โทรมาอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาที่เราไป เที่ยวเมืองไทยคนเดียวแฟนเราอยู่ที่นี่พอเราคิดถึงอย่างเงี้ยเขาก็โทรไปเลยอะไรแบบเนี้ยเห็นไหม มันสื่อสารกันทาง พลังงาน มันสื่อสารกันทางพลังงานเพราะว่า ตัวเราเองนี่ก็เหมือนกับ สัญญาณ Wi-Fi นะเป็นตัวรับสัญญาณเนาะเมื่ออะไรก็ตามถ้าเรา สื่อสารอะไรออกไป ส่งความรักหาใครหรือส่งความคิดถึงหาใครเนี่ย เขาจะรู้สึกได้ทันทีนะ ไม่เชื่อสังเกตดูสิทำไมบางครั้งเรากำลังคิดถึง ลูกของเราที่เขาไปทำงาน ต่างประเทศหรือไปฝึกงานหรือกำลังคิดถึงใครบางคนในครอบครัวของเราทำไมเขาโทรมาล่ะ เพราะว่า จิตมันสื่อสารกัน สรุปแล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา ส่งสัญญาณอะไรออกไป จากตัวเราเนี่ย ไม่ว่า ความคิดถึงความรัก ความดี ส่ง สัญญาณดีๆออกไปเนี่ย เราก็จะได้สิ่งดีกลับมาหาเรา เพราะ ทุกอย่างมันเป็น กระจกเงาหรือ สิ่งสะท้อนสิ่งเขาเรียกอะไร สะท้อนกลับ เราทำดีเราก็ได้สิ่งดีๆกลับมาหาเรา ถ้าเราทำร้ายทำเรื่องร้ายๆคิดร้ายกับใครเนี่ย สิ่งร้ายๆก็จะกลับมาหาเรา เราลองดูสิเอาอย่างนี้ง่ายๆเราลองเดินไปหน้ากระจกสิ เรายิ้มให้กับตัวเองเนี่ย ต่อหน้ากระจกเนี่ย เราก็ยังจะเห็นเราหน้ากระจก ทุกอย่าง ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ช่าง มันสื่อสารได้หมด สรุปแล้วเรา ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ เป็นพลังงานแล้วก็เป็นความรักเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอให้ทุกคนรักกันนะคะ เราโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคน <laughs> ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ แล้วเจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ